สวัสดีครับผมจะมา สอน เขียนภาษา Java นะครับผม แต่ผมก็ เขียนไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็อาศัยตามความเข้าใจ นะครับ ก่อนอื่นก็โหลดแอปจาก Play Store มาก่อนนะฮะ พิมพ์ก่อนเลยฮะ Java อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับผม แอปต่อไป Keyboard Man Man นะครับ อันนี้เราต้องตั้งค่าก่อนนะครับผม อันนี้เราติ๊กออกนะฮะ ตอนนี้มันจะมีแค่ติ๊ก เราติ๊กออกไปฮะ ปรับขนาดคีย์บอร์ดก็ตามของเราเลย ตามที่เราสะดวกเลยฮะ คำสั่งแรกนะครับผม print in คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลบออกใหม่ เราจะเห็นปีกกานี้นะฮะ ปีกกาจุดนี้ ปีกกาเนี่ย แล้วก็ปีกกานี่นะฮะ อันนี้คือการ ให้ผู้เข้าใจงานคือเปิดบ้าน อันนี้เปิดห้อง อันนี้เปิดห้อง พอเปิดบ้านเสร็จแล้วก็ต้องปิดบ้าน แล้วก็ต้องปิดห้อง ถูกไหมฮะ คำสั่งแรกนะครับผม ก็คือคำสั่งแสดงผลออกทางหน้าจอเป็นบรรทัดต่อไปนะฮะ S ตัวใหญ่เท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นตัวเล็ก มันก็จะไม่สามารถ แสดงผลได้ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาเลย system dot out out ก็คือให้ออก ระบบให้ออก ไปที่ print line อันนี้คือ print line คือ print บรรทัดต่อไป นะครับ เสร็จแล้วเราต้องวงเล็บ เครื่องหมายคำพูดนะฮะ แล้วก็แบบว่า แล้วก็พิมพ์ไปฮะ คือคำสั่ง print ไม่ใช่คำสั่ง เป็นคำสั่ง แสดงผล หน้าจอ บรรทัด ต่อไป ก็คือแสดงผลด้วยแล้วก็ แสดงหน้าจอด้วยนะฮะ แล้วเราก็ต้องมีการใส่ เซมิโคลอนด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการจบบรรทัด ถ้าเราไม่ใส่โปรแกรมมันจะไม่รู้ว่าเราเขียนเสร็จจบการทำงานแล้วนะฮะ เราลองรันดู ฮะ syntax มัน error เห็นไหมฮะ เราก็มาดูว่าอะไรมัน error เห็นไหม insert เขาไม่ได้ใส่ไหมมันบอกว่าเราไม่ได้ใส่ semicolon ตรงท้าย ตรงข้อความ box statement นะฮะ เราก็ใส่ semicolon ไป นะครับ เสร็จแล้วก็ลองรันดูครับ เห็นไหมฮะคือคำสั่งแสดงบรรทัดหน้าจอถัดไป เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าถ้าเราผมพิมพ์ขึ้นมาอีกอะ ไอคำสั่งเนี่ย มันจะขึ้นบรรทัดต่อไปจริงไหม System นะฮะ .out dot print ln ฮะ print line เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเปิดเป็นวงเล็บเพื่อให้มันทำงานที่ในวงเล็บนี้ก่อน ก็คือมันจะทำงานอันแรกคืออันนี้ อันนี้คืออันนี้ ก็คือมันจะเรียงลำดับจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ จากซ้ายไปขวา อ่ะเราก็พิมพ์ว่า แล้วแต่เราเลยฮะ ขึ้นบรรทัดถัดไปจริง ปิดเครื่องหมายคำพูด อ้าว แบตจะหมดนะฮะ นะครับผม เรารันเลย Error นะครับผม error method ก็แปลว่าผมพิมพ์ผิด เห็นไหมฮะ แล้วก็ ผมก็มาดู L N เห็นไหมฮะ อันนี้ เห็นไหมมันก็จะขึ้นบรรทัดต่อไปจริงๆ อันนี้คือคำสั่งแรกของ Java นะครับผม ขอบคุณครับ